สวัสดีครับกลับมาพบกับการวิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันเสาร์ที่ 2 ธันวาคม 2566 ครับอยู่กับเฮียโจบอลเต็งนะครับก็จะมาทำการวิเคราะห์ฟุตบอล 5 คู่กับหลายลีกที่น่าสนใจนะครับวันนี้มีคู่ไหนกันบ้างก็เชิญไปรับชมรับฟังกันได้นะ มาครับเรามาเริ่มกันที่คู่แรกนะครับผมเป็นศึกลาลิก้าสเปนระหว่างคิโรนาพบกับบาเลนเซียคู่นี้เนี่ยเตะกันที่เวลา 2 ทุ่มนะครับที่สนามมูนิสปาลเดมอนติริบีนะครับราคาบอลเปิดมาที่คิโรนาต่อครึ่งควบลูกนะครับมาดูสถิติการเจอกันของทั้ง 2 ทีมกันก่อนนะครับผมระหว่างคิโรนากับบาเลนเซียนะครับ ผลก็เป็นทางฝั่งบาเลนเซียนะครับที่เอาชนะคิโรนามาได้เรื่อยๆเลยนะครับท่านผู้ชมครับผลการเจอกันของทั้งคู่นะครับก็ค่อนข้างที่จะออกมาชนะกันไม่ขาดเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชมครับส่วนมากจะชนะกันเพียงแค่ลูกเดียวเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมครับอันดับในตารางคะแนนตอนนี้เป็นคิโรนาที่ทำได้ดีกว่านะครับผมโดย 14 นัดพวกเขาชนะ 11 เสมอ 2 แพ้ 1 นะตอนนี้อยู่อันดับที่ 2 ส่วนมาเลเซียเนี่ย 14 นัดชนะ 5 เสมอ 4 แพ้ 5 ครับตอนนี้อยู่อันดับที่ 9 นั่นเองนะครับมาดูฟอร์ม 10 นัดหลังสุดของทั้งคู่กันนะครับมาเริ่มกันที่คิโรนาเจ้าบ้านกันก่อนนะครับฟอร์ม 9 นัดหลังสุดในบ้านของคิโรนานะครับผมก็ดูกันเอาเองเลยท่านผู้ชมครับโอ้โหแดงเป็นแถบเลยเนี่ย9 นัดหลังสุดนะครับพวกเขาชนะไปถึง 7 เสมอ 1 นะครับผมแล้วก็แพ้แค่ 1 ครั้งเท่านั้นนะอัตราชนะในบ้านเนี่ยก็ถือว่าสูงทีเดียวนะครับผมที่ 77% บอกได้เลยว่าการเล่นในบ้านของคิโรนาเนี่ยไม่ผิดหวังจริงๆท่านผู้ชมครับส่วนทีมเยือนบาเลนเซียแล้วผมสถิติเกมเยือนนะ10 นัดหลังสุดเนี่ยพวกเขาเอาชนะไปเพียงแค่ 4 นัดเท่านั้นนะครับผมส่วนมากเป็นเสมอกับแพ้ซะส่วนใหญ่นะครับอัตราชนะเกมเยือนของพวกเขาเนี่ยมีเพียงแค่ 40% เท่านั้นนะครับมาเรามาดูความพร้อมก่อนเกมกันบ้างนะครับผมเจ้าบ้านคิโรนายังไม่สามารถใช้งานควนคาร์ลอสและโทนี่บิยาที่ควงแขนกันเดี้ยงต่อเนื่องนะครับ <coughs> ขณะที่ 2 ตัวรุกอย่างบอกก้ากาเซียกับอาเตมด็อบบินเนี่ยก็ต้องประเมินความฟิตต่อเนื่องที่เหลือก็คาดว่าน่าจะยึดเซตหลักที่โชว์ผลงานได้ดีออกสตาร์ตต่อเนื่องตามระบบเดิม 4-5-1 นะครับโดยมีคริสเตียนสตัวนี่ยืนหน้าเป้าขณะที่อีวานมาตินยาเกลเอเรล่าและอเล็กกาเซียเนี่ยเป็น3ประสานแดนกลางมาดู line up ของคิโรนาที่มาในระบบ 4-5-1 กันนะครับผู้รักษาประตูนะครับผมเป็นเปาโลกาซานิก้าส่วนทางด้านแบ็คขวาเนี่ยยานคูโก้ประจำการนะครับเซนเตอร์แบ็ก2คนเป็นเอริกกาเซียและก็ดารี่บินนะครับผมจับคู่กันและแบ็กซ้ายเป็นมิเกลกูเตเลสต่อกันที่ปีกขวานะครับผมก็จะเป็นวิกเตอร์ซิยานคอฟนะ3ประสานแดนกลางก็จะมีอีวานมาตินยานเกลเอเรล่าแล้วก็อเล็กกาเซียส่วนปีกซ้ายเป็นซาบิโวนะครับหน้าตัวเป้าก็แน่นอนครับว่าจะเป็นคริสเตียนสตูเอนี่มาดูทางด้านทีมเยือนมาเลเซียกันบ้างนะครับยังไม่สามารถใช้งานอังเดอาเมดากองกลางตัวสำรองซึ่งมีอาการบาดเจ็บแต่ก็เป็นรายเดียวนะครับที่หายหน้าไปอีกทั้งพวกเขาจะได้เปเปรูกับเซลิมอาวาร่าเรียกความฟิตกลับมาเป็นตัวจริงในตำแหน่งแดนกลางนอกนั้นก็พร้อมลงสนามตามระบบ 4-2-3-1 นะครับพร้อมส่งอูโก้โดโรลงยืนหน้าเป้าโดยมีฟรานเปเรสกับเซกี้กานอสโจมตีริมเส้นนั่นเองมาเลเซียมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับผู้รักษาประตูเริ่มที่จอร์จี้มาม่ากัสวิลี่แบ็คขวาเป็นเทอรี่กอริอาเซนเตอร์แบ็ก2คนเป็นคริสเตียนมอสกิล่ากาเบรียลปาลิสตาส่วนแบ็กซ้ายเป็นโจเซ่กายานะครับแดนกลางมีเปเปลูจับคู่กับชาบี้กุเอล่าแนวรุก3คนมีฟรานเปเรสเซลิมอัลมาล่าและเซกี้กานอสนะครับส่วนหน้าเป้าเป็นอูโกโดโรคิโรนายังแรงไม่ตกเลยนะครับล่าสุดอาจจะพลาดแค่เสมอกับบิลบาวนะแต่6นัดก่อนหน้านี้พวกเขาฟาดชัยได้ทั้งหมดนะและก็เข้าวินในบ้านถึง5ใน7เกมที่ผ่านมาในลาลิก้าเลยนะครับและมักจะทำได้ดีเวลาเผชิญหน้ากับคู่แข่งกลางตารางลงมาเพราะฉะนั้นกลับมาเล่นในถิ่นเจอกับบาเลนเซียที่ฟอร์มช่วงนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเมื่อเก็บได้เพียงแค่1แต้มจาก2แมตช์ล่าสุดซ้ำสะกดชัยนอกบ้านในลีกไม่เจอมาติดต่อกันมา6เกมแล้วนะครับและแพ้ไปถึง3เสียรวมกันไป9เม็ดยิงได้เพียงแค่ลูกเดียวเกมนี้ผมจึงเชื่อว่าคิโรนาที่กำลังมั่นใจเนี่ยไอ้ค้างคาวไม่รอดนะครับหรือว่าคงรอดยากนะราคาที่เปิดมาครึ่งควบลูกเนี่ยผมว่าให้คิโรนาวางบอลต่อสบายใจครับจัดไปครับที่คิโรนาผลสกอร์นะครับผมคาดว่าคิโรนาน่าจะเปิดบ้านเอาชนะบาเลนเซียได้1หรือ 2-0 นะครับอัตราความมั่นใจเกมนี้อยู่ที่8เต็ม10นะครับมาครับมาต่อกันที่คู่ที่ 2 กับศึกบุนเดสลีกาเยอรมันครับระหว่างโบคุมเปิดบ้านพบกับโวล์ฟบวกเกมนี้เตะกันที่สนามวอนเวียรุสตาดิโอนเวลา 3 ทุ่มครึ่งนะครับราคาบอลเปิดมาที่เสมอนะมาดูสถิติการเจอกันของคู่นี้กันก่อนนะครับคู่นี้ผลการพบกันเนี่ยสกอร์ค่อนข้างจะมีฉีกมีขาดนะแต่เกมที่แล้วที่เพิ่งเจอกันนะครับผมก็เป็นทางฝั่งโวกบวกที่ถล่มไปถึง1-5เลยนะครับเรามาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมากันของทั้งสองทีมกันบ้างนะครับเรามาเริ่มกันที่เจ้าบ้านกันก่อนนะครับผมสำหรับโบคุม นี่เลยฮะท่านผู้ชมครับ9นัดหลังสุดของเจ้าบ้านนะครับผมที่ได้เล่นบ้านเนี่ยก็ชนะ1เสมอ5แพ้ไปถึง3นะครับผมอัตราชนะในบ้านเพียงแค่ 11.1% บอกได้เลยว่าการเล่นในบ้านของพวกเขาเนี่ยต่ำเตี้ยเรี่ยดินมากๆนะครับท่านผู้ชมครับส่วนทางด้านของโวกบวกทีมเยือนนะครับผมผลงานการออกไปเยือน8นัดหลังสุดก็ชนะ3เสมอ0แพ้5อัตราชนะก็อยู่ที่ 37.5% นะครับก็ถือว่าสูงกว่าทางด้านเจ้าบ้านโบคุมอยู่นะมาดูความพร้อมก่อนเกมของทั้ง2ทีมกันนะครับโบคุมแม้ผลงานจะหนักหน่วงไปทางเสมอซะเยอะแต่ลูกทีมของโทมัสเลสเนี่ยก็ไม่แพ้ใครมา4นัดซ้อนเข้าไปแล้วนะจึงไม่แปลกใจนะครับที่การเปิดบ้านวันนี้จะเลือกใช้งานผู้เล่นเซตเดิมลงสนามจะมีโอกาสเปลี่ยนมากที่สุดก็คือตัวรุกทางฝั่งขวาที่น่าจะ drop ลูคัสดัตเนอร์ที่นัดล่าสุดอยู่ในสนามได้แค่1ชั่วโมงแต่กลับโชว์ฟอร์มไม่ออกต้องกลับไปนั่งเป็นสำรองและหันมาใช้ความเร็วของคริสโตเฟอร์อันแวร์อาเช่คอยโจมตีคู่แข่งโดยมีทาคุมะอาซาโนะกับฟิลิปฮอสมันที่ยืนปักหลักอยู่ก่อนหน้านี้ในระบบ 4-3-3 นะครับโบคุมในวันนี้เนี่ยคาดว่าจะมาในระบบ 4-4-1-1 นะโดยผู้รักษาประตูเนี่ยจะเป็นมานูเอลลิสบันแบ็คขวาจะเป็นคริสเตียนแกมบัวครับจับคู่2เซนเตอร์โดยเอฮานมาโซวิชกับเควินสลอตเตอร์เบกโดยแบ็คซ้ายเนี่ยจะเป็นแบร์นาโดนะครับส่วนกองกลางเนี่ยก็จะมีเควินสโตเกอร์พาทริกอุสเตอร์ฮาเกอร์กองกลางตัวรุกเนี่ยจะเป็นทาคุมะอาซาโนะและก็มีฟิลิปฮอฟมันนะครับผมเป็นหน้าเป้าส่วนทางด้านโวกบวกเนี่ยเป็นอีกหนึ่งทีมที่มีผลงานแกว่งหาความสม่ำเสมอไม่ได้เลยนะครับแต่ดีว่าที่นัดล่าสุดก็สามารถเอาชนะคู่แข่งมาได้และคล้ายๆกับคู่แข่งเลยนะครับคือนัดนี้เนี่ยนิโก้โควัตจะเลือกใช้งานนักเตะชุดที่ดีที่สุดลงบู๊ต่อเนื่องจะมีการเปลี่ยนมากที่สุดก็คงจะเป็นวิงแบ็กฝั่งขวานะครับที่จะหันมาใช้บริการของโยอาคิมไมเล่อีกครั้งหลังจากนั้นล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวไม่มีชื่ออยู่ในทีมส่วนที่เหลือก็ไร้ปัญหานะครับผมเตรียมวางโยนัสวินหัวหอกคนสำคัญที่นัดล่าสุดเพิ่งยิงประตูที่9ของตัวเองในซีซั่นนี้รับหน้าที่สังหารประตูเช่นเคยนะครับโวกบวกเนี่ยน่าจะมาในแผน 3-4-2-1 นะครับโดยประตูเนี่ยจะเป็นโคเยนสกัสติลมี3เซนเตอร์แบ็กคอยยืนค้ำนะครับเริ่มจากมาชองราคัว มอริกแยน และเซดริกเซซิเกอร์ กลาง 4 คนนำมาโดยมัสเทียสวานเบิร์ก อัลเตอร์ฟรัง โลแชริโอ กับวาคราฟแชรี่ โดยศูนย์หน้าตัวล่าตาข่ายก็คือโยนัสวินนั่นเองนะครับก็ถ้าเทียบจากความสม่ำเสมอของฟอร์มการเล่นแล้ว ส่วนตัวก็ยังคงยกให้โบคุมนะครับที่มีมากกว่านะ แม้ว่าผลการแข่งขันเนี่ยจะไม่ได้เป็นไปตามที่ต้องการเนื่องจากเอ็นเอียงไปทางเสมอซะเยอะนะครับ แต่นั่นก็ทำให้พวกเขาไม่แพ้ใครมา 4 นัดซ้อนเข้าไปแล้วนะ บวกกับวันนี้เนี่ยได้ลงเล่นในบ้านอีกด้วย ก็ยิ่งชี้ให้เห็นแล้วว่าแมตช์นี้พร้อมสู้แบบหลังพิงฝาเพื่อให้มีแต้มแน่นอน ขณะที่วกบวกผู้มาเยือนนะครับล่าสุดเนี่ยก็เอาชนะมาได้ก็จริงนะแต่ถ้าย้อนดูผลงานก็เห็นว่าขึ้นขึ้นลงลงไม่หยุดเลยนะครับนอกจากนี้จุดอ่อนที่ยังแก้ไม่หายก็คือฟอร์มของนอกบ้านที่แพ้รวดมา 5 นัดซ้อน จึงมองว่าเกมนี้คงจะลุ้นยากหน่อยนะครับส่วนตัวมองว่าทำได้ดีที่สุดก็มีแค่ผลเสมอแล้วครับฟันธงครับวางไปที่โบคุม ต่อกันที่คู่ที่ 3 กันเลยนะครับผมกับศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษระหว่างอาร์เซนอลพบกับวูฟแฮมตันดูผลงานการพบกันของทั้งคู่นะครับผมอาร์เซนอลกับวูฟแฮมตันนะนี่ฮะผลก็เป็นทางฝั่งอาร์เซนอลเจ้าบ้านนะครับที่ส่วนมากเนี่ยก็สามารถเก็บชัยชนะได้เหนือกว่าทางด้านวูฟแฮมตันนะครับอันดับในตารางคะแนนตอนนี้อาร์เซนอล13 นัดชนะ 9 เสมอ 3 แพ้ 1 นะครับตอนนี้เนี่ยรั้งเป็นจ่าฝูงของตารางส่วนวูฟแฮมตันนะครับ13 นัดชนะ 4 เสมอ 3 แพ้ 6 ตอนนี้อยู่อันดับที่ 12 นั่นเองนะครับ มาดูฟอร์ม5นัดหลังสุดของอาร์เซนอลกันนะครับในฐานะเจ้าบ้านอาร์เซนอลก็ถือว่าทำได้โคตรดีเลยเพราะพวกเขา 10 นัดหลังสุดไม่แพ้เลยนะครับแบ่งเป็นชนะ 8 เสมอ 2 ตอนนี้อัตราชนะในบ้านอยู่ที่ 80% บอกได้เลยว่าเล่นในบ้านทีไรวางใจได้แน่นอนนะครับส่วนวูฟแฮมตันนะครับผมในฐานะทีมเยือนนะ10 นัดหลังสุดนะครับผมพวกเขาชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ 5 อัตราชนะอยู่ที่ 30% นะครับยังไงก็สู้ทางด้านของอาร์เซนอลไม่ได้อยู่แล้วนะ วันนี้ก็เตะในบ้านอาร์เซนอลนะครับเอมิเรตสเตเดียมเวลา 4 ทุ่มอาร์เซนอลเป็นฝ่ายต่อ 1 ลูกครึ่งเนี่ย ความพร้อมทั้ง 2 ทีมอาร์เซนอลของกุนซือมิเกลอาร์เตต้าเพิ่งจะเปิดบ้านถล่มชนะล็อง 6-0 ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงเตะจะไม่มีชื่อของเยเลนทิมเบอร์นะครับโทมัสปาเตเอมิลสมิธโลกับฟาบิโอวิเอล่า4แข้งเลี่ยงที่ไม่สามารถใช้งานได้แน่นอน คาดว่าอาร์เตต้าเตรียมวางหมากในระบบ 4-3-3 นะครับโดยมีบุกาโยซาก้ากาเบรียลเฮซุสกับกาเบรียลมาร์ติเนลลี่เป็น3ประสานแดนหน้าคอยล่าสกอร์ตามสูตร ระบบ 4-3-3 ของอาร์เซนอลนะครับผู้รักษาประตูนำมาโดยดาบิดรายานะครับผม4กองหลังแบ็คขวาก็จะเป็นเบนไวท์นะครับผมค้ำด้วยเซนเตอร์แบ็ก2คนนั่นก็คือวิลเลียมซาลิบากับกาเบรียลมากาเยสนะครับส่วนแบ็กซ้ายเนี่ยก็จะเป็นโอเล็กซานเดอร์ซินเซนโกกองกลางก็น่าจะเป็นคลายฮาแวตนะครับผมจอร์จินโยแล้วก็ดีแคนไรท์ปีกขวาเป็นบุกาโยซาก้าปีกซ้ายเป็นกาเบรียลมาร์ติเนลลี่และกองหน้าตัวเป้าเป็นกาเบรียลเคชุตนั่นเองนะครับส่วนทางฝั่งวูฟแฮมตันของกุนซือแกรี่โอเนลที่เพิ่งจะบุกไปแพ้กับฟูแล่ม2-3 ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงเตะเนี่ยจะได้ตัวเครกดอสันพ้นโทษแบนกลับมาประจำการได้อีกครั้งนะครับสวนทางกับมาริโอเลมิน่าและเชลโกเมส2แดนกลางตัวหลักที่กอดคอกันติดโทษแบนทั้งคู่เช่นเดียวกับเปโดเนโตและโจเซฟฮอต2แข้งเลี่ยงหน้าเดิมที่ยังไม่หายดีนะครับคาดว่าแกรี่โอนิลเตรียมจัดทัพในระบบ 3-5-2 โดยมีมัทวุฒิขุนย่ากับฮวงฮีชานควงคู่ล่าตาข่ายในแดนหน้าตามระเบียบนะครับแผนการเล่นของวูฟ 3-5-2 นะครับประตูเป็นโจเซ่ซา 3 กองหลังเนี่ยก็จะเป็นแม็กซิมิเลียนคิวแมนเครกดอสันแล้วก็ทางด้านของโตติโกเมสนะครับวิงแบ็กฝั่งขวาเป็นเนลสันเซเมโดแดนกลางก็จะเป็นชองริกแนเบลกา บูวากาตาโอเร่ โทมัสดอย ส่วนทางด้านวิงแบ็กซ้ายเนี่ยก็จะเป็นรายานไอนูรีสองแนวรุกครับนำมาโดยมาทิวุฒคนยากควงคู่กับฮวงฮีชานล่าสกอร์ เกมนี้เนี่ยผมคิดว่าทางด้านของเจ้าบ้านอาร์เซนอลเตรียมกินนิ่มแน่นอนนะครับ เพราะพวกเขากำลังมั่นใจหลังเก็บชัยรวด 4 หนท้ายทุกรายการ และซัดไม่ยั้งเท้าร่วมๆไปกว่า 12 ลูกเลยทีเดียวนะครับ ยิ่งได้บู๊ในรังเหย้าของตัวเองยิ่งโหดเหี้ยมเกินต้าน ประกอบกับทีมเยือนวูฟแฮมตันเสียขุมกำลังแดนกลางถึง 2 รายนะครับที่ติดโทษแบนบอกได้คำเดียวว่ายุบ แถมผลงานตลอด 4 เกมที่ผ่านมาก็คว้าชัยได้เพียงแค่หนเดียวเท่านั้นนะครับและก็โดนยิงไปถึง 8 ประตูอีกด้วย นอกจากนี้สถิติการพบกันหนล่าสุดเนี่ยก็ถูกไอ้ปืนใหญ่ไล่ยำมา 5-0 แบบไม่ต้องลุ้นนะครับ ฉะนั้นไม่แปลกที่เรทจะเปิดมาสูงขนาดนี้ แนะนำว่าอยู่ต่อไม่ต้องรอลงอาญาแล้วครับผมฟันธงครับจัดหนักอาร์เซนอลสอนบอลโชว์สกอร์ที่ผมคาดการณ์นะครับอาร์เซนอลน่าจะเปิดบ้านเอาชนะทางด้านของวูฟแฮมตันไปที่ 3-1 นะ อัตราความมั่นใจอยู่ที่ 8 เต็ม 10 นะครับ ต่อกันที่คู่ที่ 4 ครับ ยังอยู่กับศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษระหว่างเบอร์ลี่พบกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเตะกันที่สนามเทิร์ฟมัวร์ครับเวลา 4 ทุ่มราคาบอลเปิดมาที่เบอร์ลี่ต่อครึ่งลูกนะครับมาดูสถิติการพบกันของทั้ง 2 ทีมกันบ้างนะครับ ส่วนมากเนี่ยมันก็เอียงเอียงเข้าทางด้านของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดหมดเลยนะครับผม โดยที่ 5 เกมล่าสุดที่พบกันเนี่ยก็เป็นเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับผมที่สามารถเอาชนะเบอร์ลี่ไปได้ทั้งหมด และก็ติดเสมอเพียงแค่ 1 ครั้งเท่านั้นนะครับ มาดูผลงานการแข่งขันที่ผ่านมาของเบอร์ลี่นะครับผมสำหรับเกมเหย้าของพวกเขาเกมในบ้านของพวกเขานะก็ 7 นัดล่าสุดตั้งแต่ขึ้นพรีเมียร์ลีกมาพวกเขาแพ้ทั้งหมดเลยนะครับไม่เคยชนะเลยแม้แต่เกมเดียว อันนี้คือเกมในบ้านของเบอร์ลี่นะทำให้พวกเขาเนี่ยตอนนี้อยู่ที่อันดับที่เท่าไหร่นะอันดับที่ 20 หรือเปล่านะครับท่านผู้ชมครับของเบอร์ลี่นะจริงๆด้วยนะครับผมแข่ง 13 นัดชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ไปถึง 11 นะครับผมอยู่อันดับที่ 20 ส่วนเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดก็ไม่ได้ดีมากไปกว่ากันนะครับผมโดยสถิติเกมเยือนของพวกเขาตั้งแต่ขึ้นพรีเมียร์ลีกมาก็แพ้เกือบทั้งหมดนะแล้วก็มีเพียงแค่เสมอกับไบรตันเท่านั้นนะครับผมเกมล่าสุดนี้เองนะครับก็ถือว่าเป็นทีมที่ชื่อชั้นไม่ได้ห่างกันมากนะน่าจะสู้กันสนุกคู่คี่สูสีนะครับผมสำหรับคู่นี้นะเรามาดูความพร้อมก่อนเกมของทั้งสองทีมนะครับเริ่มกันที่เบอร์ลี่ของตัวกุนซือแวงซองกอมปานีก็เพิ่งจะเปิดรังแพ้กับเวสต์แฮม 1-0 ในลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงสนามก็จะไม่มีชื่อของแจ็คคล็อกกองหน้าตัวเก่าวัย 34 ปีนะครับซึ่งเลี่ยงอยู่เพียงรายเดียวเท่านั้นส่วนทางด้านของอาริยาเน่มูริตนายทวารเลือดโคโบโซที่ป่วยและต้องรอเช็คฟิตอีกครั้งเนี่ยคาดว่ากอมปานีเตรียมวางหมากในระบบ 4-4-2 โดยมีเซกิอัมดูนี่กับเจโรดริเกสควงคู่ล่าสกอร์ในแดนหน้าและใช้ซานเดอร์เบิร์กกับโจชัวบราวน์ฮิลปักหลักคุมเชิงจากแดนกลางตามระเบียบเบอร์ลี่มาในระบบ 4-4-2 ผู้รักษาประตูคือเจมส์แท็ฟฟอร์ดนะครับ แบ็คขวาจะเป็นวีตินโยกองหลัง 2 ตัวครับ จอร์แดนเบเยอร์กับดาร่าโอเชียปักหลักอยู่หน้าประตู ส่วนชาลีเทเลอร์นั้นก็เป็นแบ็คซ้ายตามระเบียบนะครับ แดนกลาง 4 คนครับนำมาโดยโยฮันกุดมุนซัน ซานเดอร์เบิร์ก โจชัวบราวน์ฮิลและลูก้าโคเลโอโช แดนหน้าก็จะมีเจโรดริเกสกับเซกิอัมดูนี่ควงคู่ล่าสกอร์นะครับ ส่วนทางด้านเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดของกุนซือพอลแฮกกินบอททอมเพิ่งจะเปิดรังแพ้กับบอร์นมัธมา1-3 ในลีกช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมก่อนทำศึกก็ไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนะครับ เว้นซะจากแดเนียลเจฟบิสัน ทอมเดวี่ จอห์นอีแกน คริสโตเฟอร์บาแชม และลิสนอริงตัน 5 แข้งเดี้ยงที่อยู่ในระหว่างการรักษาตัวยกแพ็ค คาดว่าแฮกกินบอททอมเตรียมจัดทัพมาในระบบ 3-4-2-1 นะครับ โดยจะมีโอลิเวอร์ แม็กเบอร์นี่ออกสตาร์ทยืนล่าตะข่าย และใช้กูตาโวฮาเมอร์กับเจมแม็กอาร์ตี้ควงคู่สร้างสรรค์เกมลุกอยู่ด้านหลังตามสูตรนะครับ 3-4-2-1 ของแฮกกินบอททอมผู้รักษาประตูจะเป็นเวสโฟเดริงแฮมกองหลัง 3 ตัวจะเป็นจอร์จบราวด็อกออสตันทรัสตี้ อาเนล อาเมดฮอตซิต วิงแบ็กขวาเป็นเจเดนโบเกิลนะครับ กองกลางตัวรับ 2 คนเป็นโอลิเวอร์ นอร์วูดกับเวเนซิอุสซูซ่า ขนับข้างด้วยลุคโทมัสเป็นวิงแบ็กซ้าย กองกลางตัวรุกจะมีกูสตาโวฮาเมอร์กับเจแม็กอาร์ตี้คอย support โอลิเวอร์แม็กเบอร์นี่ตามสูตร คอย support โอลิเวอร์แม็กเบอร์นี่นะครับ ถ้าไม่ติดว่าเบิร์นลี่รั้งตำแหน่งบ๊วยของลีกอยู่ในเวลานี้เนี่ยก็ต้องยอมรับว่ามาตรฐานฟอร์มการเล่นก็แทบจะไม่ต่างกันเลยนะครับ2ทีมนี้ ซึ่งแมตช์นี้ถ้าให้ผมเปรียบเนี่ยก็เสมือนหมูมากัดกันนะครับท่านผู้ชมที่มันมีเดิมพันก็คืออันดับในตารางที่มันเปลี่ยนแปลงไปและใครจะเป็นที่โหล่อย่างแท้จริงก็ต้องมาดูกันหลังจบเกมจริงอยู่นะครับที่เจ้าถิ่นผลงานจะห่วยและไม่ชนะใครเลยตลอด 6 เกมท้ายในลีกแต่อย่างน้อยเนี่ยการได้เล่นในรังเหย้าของตัวเองบวกกับสภาพความพร้อมของทีมที่ค่อนข้างสมบูรณ์มากกว่าก็เชื่อว่าพวกเขาน่าจะปลดล็อกเก็บ3คะแนนได้นะครับส่วนทางด้านทีมเยือนเชฟยูไนเต็ดอาการก็ยังหนักหนาสาหัสไม่ต่างจากเดิมแถมการเจอกันคราวก่อนเมื่อซีซั่นที่แล้วเนี่ยก็บุกมาแพ้ที่นี่ถึง0-2นะครับแทบไม่ต้องลุ้นดูทรงแล้วก็มีโอกาสไม่น้อยนะครับที่จะเสร็จเจ้าบ้านงานละเอียดเบียดเข้าป้ายในที่สุดฟันธงครับจัดโลดเบิร์นลี่ลีลาเด็ดสกอร์ที่คาดการณ์นะครับผมเบิร์นลี่ชนะทางด้านของเชฟยูไปที่2-1นะครับความมั่นใจของผมอยู่ที่8เต็ม10เลยนะครับผมสำหรับคู่นี้นะมาต่อกันที่คู่สุดท้ายของวันนี้ครับคู่ที่ 5 กับศึกกันโชซิริอาระหว่างลาซิโอพบกับกายาลี่เตะกันที่สนามสตาดิโอโอลิมปิโกเวลาเที่ยงคืนนะราคาบอลเปิดมาที่เจ้าบ้านลาซิโอต่อ 1 ลูกนะครับสถิติการพบกันของ 2 ทีมนี้ส่วนมากเนี่ยก็จะเป็นทางฝั่งลาซิโอนะครับผมที่กำชัยไปได้เรื่อยๆเลยนะแล้วก็ไม่แพ้กับทางด้านกายาลี่เลยนะครับโดย 10 นัดหลังสุดที่พบกันเนี่ยก็เป็นทางด้านลาซิโอนะครับผมชนะไป 8 นะครับผมแล้วก็เสมอกันเพียงแค่ 2 เกมเท่านั้นนะมาดูฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมนะครับผม 10 นัดหลังสุดเนี่ยชนะ 6 เสมอ 1 แพ้ 3 นะครับส่วนในเรื่องของเกมในบ้านนะ 9 นัดล่าสุดของลาซิโอชนะ 5 เสมอ 3 และแพ้ 1 นะครับกายาลี่นะครับผมทีมเยือนนะครับ10 นัดหลังสุดชนะ 2 เสมอ 3 แพ้ 5 นะครับผมส่วนทางด้านการเป็นทีมเยือนของกายาลี่ที่ออกไปเยือนเนี่ย9นัดหลังสุดชนะ 1 เสมอ 4 และแพ้ 4 นะครับก็อัตราชนะคิดอยู่ที่ 11% ห่างกับทางด้านลาซิโอราวฟ้ากับเหวเลยแล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับมาดูกันที่ความพร้อมก่อนเกมนะครับผมทางด้านเจ้าถิ่นลาซิโอภายใต้การนำทีมของมาซิโอซารีผลงานในลีกไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับเพราะไม่ชนะใครมา 3 นัดติดต่อกันเข้าไปแล้วนะส่วนทางกับฟอร์มในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่พวกเขาคว้าชัยชนะมา 2 เกมติดต่อกันส่วนในเรื่องของสภาพความพร้อมนั้นเกมวันนี้ตัวเจ็บยังเป็นหน้าเดิมนะครับแต่ข่าวดีก็คือจะได้มาติอัสเบชิโนกลับมาช่วยทีมได้อีกครั้งเช่นเดียวกับกองกลางอย่างหลุยส์อาเบโตที่พ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีมได้อีกด้วยด้านการจัดทัพคาดว่าน่าจะใช้ระบบ 4-3-3 นะครับโดยผู้รักษาประตูเนี่ยจะเป็นอีวานโปรเวเดลโดยมีแบ็คขวาเป็นมาริเอลลาซาซี่พลัตทิกจับคู่กับมาริโอกิล่าเป็นเซนเตอร์แบ็กนะครับส่วนทางด้านแบ็คซ้ายจะเป็นอดัมมารูซิกแดนกลางน่าจะวางมาติอัสเบชิโนคอยปั้นเกมสนับสนุนสามประสานในแดนหน้าอย่างฟิลิเป้แอนเดอร์สันชิโลอิโมเบเล่และเปโดลงบูในเกมนี้นะครับทางด้านผู้มาเยือนทัพชาวเกาะกายาลี่ของผู้จัดการทีมเคลาดิโอรานิเอรี่ผลงานในลีก 5 เกมหลังสุดของพวกเขาเนี่ยชนะไปได้ 2 นัดนะครับส่วนสภาพความพร้อมนั้นตัวเจ็บก็จะมีมาโกมานโคซูนาอิตันนันเดสมาโกร็อกและอเล็กซานโดดิปาโดที่บาดเจ็บหมดสิทธิ์ลงสนามด้านการจัดทัพพวกเขาน่าจะมาในระบบ 3-4-1-2 นะครับผู้รักษาประตูในเกมนี้เนี่ยจะเป็นซิโมนสกาเฟต3เซนเตอร์จะเป็นเอดูอาโดโกดานิกาอัลเบโตดอสเซนาปันเทริสฮัสซิเดกอสมิดฟิลด์ตัวรุกจะวางนิโคลัสวิโอลาคอยสร้างสรรค์เกมสนับสนุน 2 หัวหอกในแดนหน้าอย่างอันเดียเปียตัญญาและซิโตลูบุมโบลงบู๊ในเกมนี้นะครับเจ้าถิ่นลาซิโอพวกเขาเป็นทีมที่เล่นในบ้านได้ดีนะเพราะ 5 นัดหลังสุดของพวกเขาเนี่ยยังไม่แพ้ใครเลยนะครับขณะที่ทางด้านทีมเยือนกายาลี พวกเขาเป็นทีมที่เล่นนอกบ้านได้อย่างย่ำแย่ในฤดูกาลนี้นะครับยังไม่ชนะเกมเยือนเลยแม้แต่นัดเดียวเรทราคาเปิดมาให้เจ้าถิ่นเป็นฝ่ายต่อ 1 ลูกนะครับแนะนำว่าอยู่ฝั่งต่อดีที่สุดนะครับเพราะว่าลาซิโอได้เปรียบที่ได้เล่นในบ้านและผลงานในบ้านของพวกเขาเนี่ยก็ดูดีซะด้วยนะครับแตกต่างจากผู้มาเยือนที่มีสถิติเกมนอกบ้านที่เลวร้ายแมตช์นี้ขออยู่ฝั่งต่อดีกว่านะครับมีโอกาสเฮรับทรัพย์มากกว่าแน่นอน สกอร์ที่ผมคาดการณ์นะครับผมเกมนี้ลาซิโอน่าจะชนะกายาลี่ที่2-0นะครับผมความมั่นใจในคู่นี้อยู่ที่8เต็ม10นั่นเองนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการวิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันเสาร์ที่ 2 ธันวาคม 2566 ทั้ง 5 คู่แล้วครับ เพื่อนๆเนี่ยมีความคิดเห็นยังไงนะครับผมก็สามารถมาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับ วันนี้เฮียโจบอลเต็งเนี่ยก็ต้องขอตัวกราบลาท่านผู้ชมไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่สนใจอยากจะได้ทัศนะดีๆแบบนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเฮียกันด้วยนะครับเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับวันอาทิตย์ที่ 3 ธันวาคมจะมีฟุตบอลอะไรที่น่าสนใจกันบ้างก็รอดูรอชมกันได้นะครับสำหรับวันนี้เฮียโจก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ครับไปแล้วสวัสดีครับ